แนวตั้งแกน y แนวนอนแกน x พิกัด x เป็นลบสามศูนย์ใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม มาครับไอ้พวกระยำซ้ำแม่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะยกตัวอย่างโจทย์สอบเข้าม .สี่ ที่เป็นเรื่องหลายๆคนที่แม่งไม่ค่อยชอบเลยคือเรื่องอะไรวะเรื่องพาราโบลาพาราโบลากูพูดให้ฟังง่ายๆมันเป็นแบบกราฟที่ว่าด้วยมึงมีรูปแบบหงายกับรูปแบบคว่ำแค่นี้พาราโบลามีและแค่รูปทรงใดรูปทรงหนึ่งแน่นอนแต่ทีนี้โจทย์ข้อนี้คืออะไรมันเป็นคำถามแบบควายๆเลยวัดแบบความเข้าใจง่ายๆด้วยหลักการมันมีอะไรอ่ะกูลองอ่านโจทย์ให้ดูนะโจทย์บอกว่าถ้าพาราโบลาตัดแกน x ที่จุดลบพิกัดลบสามสิบพิกัดห้าสิบและจุดยอดพาราโบลาเนี่ยคือคู่อันดับ เอ็ม เอ็น แล้ว m มีค่าเท่าไหร่อ่ะกูก็ตั้งแกนขึ้นมาแบบไม่รู้เหี้ยอะไรเลยตั้งแกนขึ้นมาแนวตั้งแกน y แนวนอนแกน x พิกัด x เป็นลบสามสิบใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม x เป็นลบสามอยู่ตรงนี้ขอไม่ได้เขียนเป็นลบสามสิบนะแล้วก็พิกัด x เป็นห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้ยสัตว์พอดีเลยอยู่ตรงนี้แต่เนื่องจากข้อนี้เราไม่ทราบจริงๆว่าพาราโบลาเนี่ยมันจะเกิดเป็นแบบภาพที่เป็นโค้งคว่ำหรือโค้งหงายกูจินตนาการแล้วกันว่าเป็นแม่งเป็นโค้งคว่ำสมมติมันเป็นโค้งคว่ำแบบนี้อ่ะพี่ก็กะว่าให้มันพอดีพอดีเลยแล้วกันโจทย์มันพูดว่าจุดยอดคือพิกัด เอ็ม เอ็น สิ่งหนึ่งที่มึงจะได้ทันทีเมื่อมึงพบจุดตัดพาราโบลาก็คือถ้ามึงหากึ่งกลางของไอ้ลบสามกับห้าได้ว่ากึ่งกลางเนี่ยค่า x เป็นเท่าไหร่มึงจะตอบค่า m ได้เลยทันทีโดยวิธีการที่ควายและง่ายที่สุดเลยก็คือเหมือนอารมณ์หาค่าเฉลี่ยให้มึงเอาปลายสองฝั่งได้เป็นค่า m เอาปลายสองฝั่งมึงแม่งจับบวกกันแล้วหารสองปรากฏว่าเออด้วยอะไรก็ไม่รู้คิดออกมาสองส่วนสองแล้วอ้าวโอ้ได้หนึ่งถ้ามึงอ่านจากสเกลพี่นะพิกัดนี้คือพิกัดตำแหน่งที่ x เป็นหนึ่งคือมึงได้ค่า m แล้วเนี่ยมึงได้ค่า m ว่าเท่ากับหนึ่งแล้วแต่ค่า n ถามว่ามันเท่ากับเท่าไหร่จากข้อมูลนี้ไม่สามารถหาได้จริงๆเออแต่เฮียกูตอบค่า m ได้แล้วตอบแม่งเลยคอควายโคตรกระจอกเลยน้องเห็นป่ะเป็นตัวอย่างที่แม่งไม่ได้ถึงกับยากมากแต่ก็ไม่ได้ง่ายมากถ้าเข้าใจคอนเซ็ปต์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจบเลยไม่ต้องมีความรู้พาราโบลาแบบสูตรลึกๆเลยด้วยแค่รู้ว่าแม่งเป็นโค้งแล้วจุดยอดเรียกยังไงประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจความรู้เนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวกูจะมาแชร์ให้ฟังอีกรอบหน้าใครสนใจสมัครคอร์สเรียนพี่เตเต้กูก็มีเหมือนกันในชิบหายใครไม่ชอบกูก็ช่างแม่มึงใครสนใจสมัครคอร์สกูก็ทักมาสอบถามใน ไลน์ แอดแมทพี่เตเต้ได้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วน้องๆสวัสดีครับ